สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม carxdriftracing สอง แล้ววันนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กับรถเจ้า Mazda rx เซเว่น ชุดแต่งเวลไซส์คันนี้นี่เองนะครับทุกคนนี่อย่างรอเลยฮะเดี๋ยวผมหันให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งครับเป็นบุญตาโอ้โหอย่างที่อย่างรอเลยฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนเอาเจ้ารถ Mazda rx เซเว่น คันนี้นะครับนะพูดติดขัดอีกแล้วกูผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้ไปเล่นในโหมดแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นโหมดออนไลน์นะครับซึ่งโหมดที่เราจะไปเล่นในเป็นโหมดที่เราจะต้อง drift เก็บคะแนนแข่งกับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าถ้าเราจะไปเล่นถ้วยโหมด ดี พี เนี่ยเรารถเราก็ต้องมีแรงม้าประมาณหกร้อยแรงม้าครับถ้าเกินกว่านี้ไม่สามารถเล่นได้ครับเราก็ต้องทำให้แรงม้ารถเรามันเหลือแค่หกร้อยแรงม้านะครับเราถามว่าทำยังไงล่ะครับถ้ารถเราอัพมาเต็มแล้วจะทำให้แรงม้ามันลดเหลือหกร้อยได้ยังไงหรือว่าอยากจะได้ต่ำกว่านั้นน่ะทำยังไงท่านผู้ชมก็ไปปรับในการปรับจูนของเครื่องยนต์ครับไปลด อาร์ พี เอ็ม ลงนะครับทุกคนนะมันจะลดแรงม้าเราลงด้วยนะครับแต่รถเราก็จะเบาลงด้วยนะครับประมาณนั้นโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นในโหมดแชมเปี้ยนชิพเลยดีกว่าครับกดเข้าไปครับแล้วก็ กดไปที่สามสิบสองคนสุดท้ายแชมเปี้ยนชิพรูปถ้วยสีทอง ผมจะเล่นถ้วยแรกนะครับเพราะว่าคนเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้วยนี้ จากนั้นก็กดเข้าร่วมไปเลยครับทุกคน ปั๊บเสียตังไปประมาณพันหนึ่งครับไม่เป็นไรครับตังค์นิดเดียว อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปใช้เป็นยาง semi-slick เออกูก็ใช้อยู่นี่หว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนยางก่อนนะครับ คือต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าถ้าเราจะเล่นโหมดเนี้ยเราก็ต้องใช้เป็นยาง semi-slick ไม่งั้นน่ะรถเราเนี่ยอาจจะตามรถคันอื่นไม่ทัน นะครับเพราะว่ารถคันอื่นนี่ก็แบบใช้ยาง semi-slick กันหมดเลย นะครับทุกคนตอนนี้ก็รอไปอีกประมาณสามสิบวินะครับ มาครับทุกคนครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเข้าร่วมการแข่งขันแล้วครับผู้เข้าร่วมทั้งหมดมีสามสิบสี่จากห้าสิบคนครับซึ่งไม่ครบห้าสิบคนนะแต่ก็เล่นได้ปกติครับถ้าคนเกินประมาณประมาณยี่สิบห้าคนขึ้นไปแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคตอนนี้เราจะเล่นในรอบคัดเลือกนะครับทุกคนเล่นได้สามตาครับมาดูซิว่าผมจะทำคะแนนได้สักเท่าไหร่กันต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยยังไม่ได้วอร์มด่านนี้เลยครับคือเข้ามาแล้วก็เล่นสดๆให้ทุกคนดูกันเลยมาดูซิว่าผมจะทำคะแนนได้สักเท่าไหร่กัน โอเค ค่อนข้างจะอืดนะเปิดรถมา Mazda rx เซเว่น เรา ไปละคะแนนไป ห้าพัน สวยงาม เก้าพัน หมื่นหนึ่งสวยๆ หมื่นสอง เฮ้ยลืมเข้าเอเปกผมไม่เห็นไงผมนึกว่ามันไม่มีเอเปกอันสุดท้ายอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เราอาจจะได้คะแนนไปถึง หมื่นห้าหมื่นหก เลยนะกีบเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับ รถเราชนกำแพงยับเลย โอเคเดี๋ยวผมจะขอใส่เป็นเกียร์สี่ไปเลยแล้วกัน อืม เอเปกก็ไม่เข้าอีก ไม่ได้จับนานครับผมฝีมือนี่ตกไปเยอะเลย ไม่ค่อยได้เล่นครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้จับเลยดีกว่า อ่ะฮะแต่ก็เล่นอยู่ไม่ได้ว่าไม่ได้เล่น โอเค เนี่ยเอเปกอันสุดท้ายมันมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยอ่ะโอ้โหผมมองไม่เห็นผมเลยอีกแล้ว ผมเลยอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรช่างมันครับไปดูคะแนนรอบคัดเลือกเราได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับเราได้เป็นอันดับที่สี่นะครับทุกคน <laughs> นี่ผมยังไม่เข้า Apex อันสุดท้ายเลยนะครับถ้าผมเข้า Apex อันสุดท้ายผมอาจจะได้คะแนนอันดับที่หนึ่งเลยนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมขอแก้มือใหม่อีกสักรอบหนึ่งสิเสียไปหนึ่งทอง มาแก้มือใหม่ เมื่อกี้ได้คะแนนหมื่นสี่ผมรู้สึกว่ามันยังน้อยไปครับเราจะเอาให้ได้เยอะกว่านั้น ถึงแม้รถเราจะไม่ได้แรง อะไรมากมาย แต่เราก็จะทำคะแนนให้ได้หมื่นห้า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยดูจากทรงแล้ว ไม่น่าจะได้หรอกมั้ง รถค่อนข้างจะอืดมากเลยครับทุกคน เนี่ยผมไม่ได้เข้าเอเปกอันเนี้ย เฮ้ยหมื่นห้าว่ะหมื่นห้ามาว่ะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปเอาละทุกคนรอบคัดเลือกเราก็ได้ทำการเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่สองครับเดี๋ยวมารอติดตามนะครับรออีกสองนาทีเดี๋ยวรอบต่อไปไม่รู้ว่าจะได้เล่นรอบสิบหกหรือรอบแปดคนสุดท้ายเพราะว่าคนค่อนข้างจะน้อยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดไปอีกทีนึงนะครับทุกคน มาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ตัดเข้ามาที่รอบสิบหกคนสุดท้ายแล้วครับซึ่งถามว่าทำไมถึงไม่ได้เล่นรอบสามสิบสองคนสุดท้ายก็เพราะว่าคนไม่พอนะครับเกมก็เลยตัดมาเหลือรอบสิบหกคนสุดท้าย โอเค รอบนี้เราจะเจอกับใครขอดูได้ไหมอะพอโล่อะรถรุ่นอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คะแนนผมกับเขานี่ค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะครับ โอเคครับทุกคนมีเวลาแข่งสามตาครับผมโอเคเรากดไปลุยกันเลยครับมาดูซิว่าผมจะสู้เขาได้หรือเปล่าโอเคมาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะครับทุกคน โอเคผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอ้า อือหือ ทำไมเขาไม่ไปเมื่อกี้เนี่ยแบบชะลอชะลอมาเลย โอ้ตายละตายละ จะให้ผมรีบตามได้ยังไงวะเนี่ย ผมขอแซงไปเลยแล้วกันครับเสียเวลาฮะ ผมว่าผมรีบคนเดียวผมยังได้คะแนนเยอะกว่าอีกด้วยซ้ำ โอ้โหคะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก หกพัน เอ้ยเจอเล่นแบบนี้ผมก็เบื่อๆอยู่แล้วเนี่ย เล่นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย มึงไม่ต้องเล่นแล้ว ดูมันดูมันเห็นไหมเห็นไหม โอ้ เสียอารมณ์ชิบหายเลย อืมเอาเข้าไปเอา เอาเอาที่สบายใจเลย เฮ้ย ได้คะแนนน้อยมากทุกคน คือมันเล่นอะไรของมันเนี่ยเออเจอแบบนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันอยู่ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ผ่านเข้ามาที่รอบแปดคนสุดท้ายแล้วครับโอ้โหบอกให้เลยว่าตึงแน่นอนนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยรอบแปดคนสุดท้ายกันเลยครับมาดูซิว่ารอบนี้เราเจออะไร Spectre อาร์ เอส ครับอือหือ ค่อนข้างจะตึงอยู่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมต้องตั้งใจเล่นสักนิดนึงนะครับทุกคน โอเคสนามนี้ค่อนข้างจะเล่นยากพอควรอยู่นะ เออแบบนี้พอได้อยู่ ไอ้คันรอบเมื่อกี้นี่คือแบบมันไม่ใช่อย่างนี้ไงมันวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด เอออย่างนี้พอคุยกันได้หน่อย เออเอาว่ะแบบนี้คุยคุยกันได้หน่อยครับหมื่นสี่ครับ เห็นไหมคือถ้าคนตามมันตามดีเว้ยคน คนนำเออไม่ใช่ถ้าคนนำมันนำดีคนตามก็จะตามได้ง่าย แต่จะว่าไป อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ผมก็ขับยากเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ลดแรงม้าให้มันเหลือน้อยลงเหลือหกร้อยเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยจะแรงอยู่แล้วครับ จัดไปสวยๆเออหมื่นสี่มา เริ่มเริ่มเริ่มมาละเริ่มมาละจังหวะนี้ มารอบสุดท้ายครับ เออเริ่มทำคะแนนได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย สวยๆโอ้โหผมต้องโคตรแบบตั้งใจเล่นเลยว่ะทุกคน จัดไปดีหมื่นหกจัดไปดีรอบสุดท้ายบอกเลยว่าเห็นไหมคนนำดีคนตามก็ตามได้ง่ายโอ้โห โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ทำการแข่งเสร็จสิ้นแล้วครับรอบแปดคนสุดท้ายตอนนี้ผมทำคะแนนไปได้ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ครับซึ่งเขาทำคะแนนไปได้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับบอกเลยว่าผมผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายอย่างแน่นอนแบบชัดเจนเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอไปดูรอบสี่คนสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ มาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ผ่านเข้ามาที่รอบสี่คนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่า ตึงแน่นอนครับรอบนี้เราจะเจอกับอ่ารู้สึกว่าจะเป็น สองร้อย เอส เอ็กซ์ นะน่าจะใช่ละมั้งฝั่งโน้นเป็นไงคะแนน หมื่นห้าพัน หมื่นสี่พัน เฉลี่ยเท่าๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่ามาจะสู้ได้หรือเปล่า มาครับทุกคนครับ ผมเตรียมพร้อมละ ขอนำดีๆก็พอละ โอเคถือว่าใช้ได้อยู่คันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมตามไม่ดีเอง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ผมค่อนข้างจะลื่นสักนิดหนึ่งนะ ไม่นิดนึงแหละเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะน่ะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้พี่แกนี้ไปไหนเอา ผมตามไม่ถูกเลยเมื่อกี้นี่ โอเคครับรอบสองครับมาครับ ต่อต่อยาวไปเลย ผมไปเร็วไม่ได้แบบผมต้องค่อยๆเลียคันเร่งไปเรื่อยๆ เขาไปช้ามากจังหวะเขาที่เขาเลี้ยวนะครับแต่จังหวะทางตรงนี่คือไปเร็วมากเว้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย อืมหมื่นห้าได้อยู่ถือว่าพอได้อยู่ ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับโอเคมาครับรอบสุดท้ายนะครับทุกคน ขอสักหมื่นหกได้ไหม ไม่น่าได้แบบผมว่าไม่น่าได้วะ นี่ไงมันจะได้ได้ยังไงล่ะ แบบต้องโคตรแบบตั้งใจเล่นเลย โอ้โห เอ้ยมัน โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูสรุปคะแนนกันเลยดีกว่า โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมทำคะแนนไปได้ สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนครับส่วนคันเมื่อกี้ครับผม สองร้อย เอส เอ็กซ์ ทำคะแนนไปได้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนซึ่ง ผมมั่นใจได้ว่าผมเข้ารอบชิงอย่างแน่นอนนะครับทุกคนฝากเชียร์ผมด้วยนะครับทุกคนนะ ซึ่งเราจะเอาถ้วยอันดับที่หนึ่งมาให้ได้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยวรอดูรอบชิงได้เลยนะครับ โอเคมาครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการผ่านเข้ามาที่รอบชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมเนี่ยได้แข่งแข่งอะไรแข่งวะแข่งชิงกับใครอ่ะมาดูกันเลย Spectre อาร์ เอส อืมน่าจะเป็น เอส สิบห้า นะครับทุกคน ซึ่งคะแนนของเขาทำไว้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด ครับของผมนี่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ครับผมซึ่งคะแนนผมนี่แบบตามเขาอยู่ครับโอเคเรามาดูกันว่าผมจะสามารถ ชิงแชมป์รอบชิงนี้ได้หรือเปล่าโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่ามาครับทุกคนครับ Spectre อาร์ เอส อื้อหือแต่งแต่งโหดด้วย โอเค อือหือหือหือแล้วใครมึงขอเป็นเพื่อนอะไรตอนนี้วะเนี่ย เอ้ย โอเค มันค่อนข้างจะตามยากพอสมควรอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าเขาค่อนข้างจะแบบหยุดหยุดติดติดไปไป แต่รถเขาไม่ได้ไปเร็วนะไปช้ามาก ซึ่งตอนนี้กูก็ตามยากเหมือนกัน โอเค โอเค โอเครอบแรกก็ถือว่าไปปล่อยไปครับมาดูรอบที่สองกันก่อนดีกว่า โอเคมารอบที่สองผมรู้แล้วว่าโค้งแรกเขาต้องไปช้า เดือดไป ผมต้องไปช้าทุกคนไปเร็วไม่ได้เพราะว่ารถ คนนำเขาช้ามาก โอเคหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนยางก่อน โอเค มารอบสุดท้าย คือรถผมกับรถเขาความต่างมันอยู่กันที่รถผมมันไปเร็วเว้ยรถผมรถเขามันไปช้าซึ่งเวลาเราตามเนี่ยเราก็ต้องแบบคอยแบบเลียคันเร่งอยู่ตลอด ไปใกล้ก็กลัวชน แต่ขับช้าอย่างเงี้ยคะแนนได้ไม่เยอะครับ
Hey, that was a fucking freestyle. Just so y'all fuck niggas know. Thank you very much.
โอเค
This was this whole thing was a freestyle. You can ask my engineer. I was doing this shit in the motherfucking booth.
เฮ้ยชนชนชน อือหือเกือบชน ตามยากพอสมควรเลยนะ โอเคหมื่นสี่โอเค ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ได้แชมป์หรือเปล่าเราเราไปรอลุ้นกันนะครับทุกคนโอเค โอเคนะครับทุกคนมาครับตอนนี้เราก็ได้ทำการแบบคว้าชัยชนะเป็นอันดับที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน บอกให้เลยว่าตึงจัดๆเลยนะครับไม่รู้ว่าตึงหรือเปล่านะฮะ <laughs> แต่ก็สามารถคว้าที่หนึ่งมาได้อย่างแบบอ่ะไม่น่าจะคิดว่าจะจะได้ด้วยซ้ำนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับใครที่ดูจบเนี่ยผมจะขอบคุณแบบจากใจจริงๆเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ดูไปจบอันนี้ก็อืม โอเคนะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ลาทุกผู้ชมไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ